สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ทั้งคนไทยและคนต่างประเทศสวัสดีพร้อมๆกันค่ะ สวัสดีทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้ <coughs> สุขสันต์วันปีใหม่ค่ะ Happy New Year ปีนี้ก็เป็นปีกระต่ายนะคะ ขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุข และวันนี้เดือนนี้แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดูดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกนะคะ ท่านที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกนี้หมายถึง ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ไปจนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมนะคะ ไม่ว่าท่านนี้จะเกิดอยู่ในพศอะไรคศอะไรก็ตามนะคะ ขอเพียงแต่ท่านนี้เกิดอยู่ในช่วงที่แม่หมอบอกกล่าวนี้เอาไว้นะคะ และในการตรวจเช็คดูดวงชะตานี้ แม่หมอก็ได้อิงจากไพ่นะคะ อิงจากไพ่สองชุดนี้ นี่คือไพ่ทาร์ลอตนะคะ แล้วก็ไพ่เลอนมองนะคะ ทั้งไพ่ทาร์ลอตและไพ่เลอนมองนี้ จะมีความขลังความฉมังความแม่นยำยิ่งนักนะคะ แม่หมอจะไม่ตรวจดวงชะตาจากโดยอิงจากดวงดาว อิงจากลัคนาเวลาตกฟากนะคะ แม่หมอจะอิงจากไพ่ไพ่นี้จะกำหนดเป็นราศีที่เกิดนะคะ คือจะต้องกำหนดวันที่ท่านเกิดและเดือนที่ท่านเกิดนะคะ ไม่ไม่ต้องเอาวันเดือนปีเกิดและเวลาตกฟากมาคำนวณให้เป็นแบบลัคนานะคะ ขอเพียงจำไว้ว่าท่านเกิดอยู่ อย่างเช่นเวลานี้กำลังตรวจราศีพิจิกก็คือ เกิดอยู่ระหว่างวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ สิบหก เดือนธันวาคมนะคะ ขอท่านจำไว้อย่างนี้ก็พอ ทีนี้ว่าก่อนที่แม่หมอจะตรวจเช็คดูดวงชะตาท่านที่เกิดราศีพิจิก แม่หมอก็จะขอบอกกล่าวเกี่ยวกับดวงชะตาอีกศาสตร์หนึ่งนั่นก็คือศาสตร์โหราศาสตร์จีนนะคะ ศาสตร์โหราศาสตร์จีนนี้ เขาจะกำหนดไว้เป็นปีชงนะคะ นั่นก็หมายความว่า เขาจะกำหนดว่าปีไหนเป็นปีชง ชงร่วมปีไหนเป็นปีชงหลัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นแม่หมอก็จะมาบอกกล่าวให้ทุกท่านได้รับรู้รับทราบเพื่อจะได้เตรียมตัวระมัดระวังแก้ไขดวงชะตาให้มันได้ลงเอยไปได้ด้วยดีนะคะ ศาสตร์โหราศาสตร์จีนเขากำหนดไว้ว่าปีชงหลักหรือปีชง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้ ก็จะหมายถึง คนที่เกิดปีระกานะคะจำไว้ด้วยนะคะคนที่เกิดปีระกาจะเกิดพศอะไรก็ตามแต่ขอให้เป็นปีระกานะคะอันนี้เป็นปีชงหลักหรือปีชง ร้อยเปอร์เซ็นต์ คำว่าปีชงนี้มันก็จะหมายไปทางในทางลบนะคะหมายถึงการปะทะนะคะเป็นการปะทะคารมหรือการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือการ สูญเสียทรัพย์สินข้าวของเงินทองหรือว่าสูญเสียคนที่ เรารักอะไรประมาณนี้นะคะปีชงมันจะเป็นในรูปแบบนี้ โอเคปีละกาคือปีชงหลักแล้ว ต่อ <coughs> ต่อไปเป็นปีชงร่วมนะคะ ปีชงร่วมก็จะมีอยู่สามระเอ้ยโทษทีเขาจะมีสามปีดังนี้ ปีชงร่วมนี้ก็จะหมายถึงหนึ่ง คนที่เกิดปีชวดนะคะ เกิดปีชวดจะเป็นพศอะไรก็ตามแต่ให้เป็นปีชวด สองคนเกิดปีเถาะนะปีเถาะเป็นพศอะไรก็ตามแต่ให้เป็นปีเถาะ สามปีมะเมียนะคะ สามปีนี้คือปีชงร่วม ปีชงร่วมนี้มันจะเป็นเคราะห์น้อยกว่าปีชงหลักนะคะ คือบางคนก็จะมีเรื่องราวเจ็บไข้ได้ป่วยกระเสาะกระแสะไม่หายสักที หรือบางคนก็มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับใครคนใดคนหนึ่งนะหรือบางคนก็สูญเสียความรักไปหรือบางคนก็มี เคราะห์มีอุบัติเหตุหรือเจ็บ ไข้ได้ป่วยแล้วก็ไปอยู่บนสวรรค์อะไรงี้มันแล้วแต่แต่ละวันเดือนปีเกิด นะถึงแม้ว่าโดยภาพรวมเป็นปีแต่ว่าเราก็ต้องมาดูเป็นวันเดือนอีกครั้งหนึ่ง นะคะว่ามันมีเคราะห์หรือไม่มีเคราะห์บางคนเกิดปีที่แม่หมอบอกว่า อ่าเป็นปีชงหลัก ชงร้อยเปอร์เซ็นต์คือปีระกาอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าถ้าถ้าคนที่ชงร้อยเปอร์เซ็นต์นั้น หากแม้นว่าเขายังทำบุญทำกุศลสร้างบุญสร้างกุศลทำบุญทำทานอยู่ หรือดวงชะตาของเขาเอาวันเดือนปีเกิดมารวมกันแล้วนี่มาเช็คดูแล้ว ถ้าหากแม้นว่ามันไม่ได้ตกบาปเคราะห์นั้น มันก็จะไม่เกิดอ่าเป็นปะทะไม่เกิดเป็นลบได้ก็มีนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ที่การ สร้างคุณงามความดีทำบุญสร้างบุญสร้างกุศลนะคะ โอเคสำหรับปี ชงก็บอกกล่าวไปให้รู้เพียงคร่าวๆนะคะ ก็ให้ระมัดระวังใครที่เกิดปีที่แม่หมอบอกนี้ ต่อไป เรามาตรวจเช็คดูดวงชะตาสำหรับดวงชะตาของเราที่เกิดใน ราศีพิจิกนะคะ เรามาดูพื้นฐานดวงแล้วเนี่ย ชาวราศีพิจิกนี้ ตัวเจ้าชะตาเนี่ย ก็คือมันจะมีเรื่องราวที่โดดเด่นที่เห็นชัดเจนก็คือ มันจะมีเรื่องราวที่ทำให้ตัวเรานี้ ต้องหงุดหงิดปวดแปรบในหัวใจ หัวเสียหัวร้อนละทมทุกข์นะคะ จะมีความเป็นทุกข์ละทมทุกข์ทั้งทางใจและทางกาย ในรูปแบบใดแบบหนึ่งคือมันได้เป็นไพ่มันขึ้นไพ่สามดาบนะคะบางคนก็ อาจจะมีความทุกข์ปวดแปรบในด้านแห่งความรักมีรักสามเศร้าเข้ามาอะไรอย่างนี้หรือมีความทุกข์เกี่ยวกับเรื่องอื่นๆเรื่องข้อกรรมอื่นๆก็ได้นะคะ ทีนี้ เรามาเจาะดูทีละเรื่องนะคะ มาดูเรื่องการงานก่อนนะคะ ท่านที่เกิดในราศีพิจิกนี้ ดวงการงานของท่านในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ดวงการงานของท่านนี้ดีมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าท่านจะทำงานรับราชการ ทำงานบริษัทองค์กรห้างร้านอันใด หรือทำงานธุรกิจส่วนตัวนะคะ ด้านธุรกิจการงานของท่านไปได้ดีไปได้สวยมากๆเลยนะคะประสบความสำเร็จดีเยี่ยมเลยนะคะ งานยังสร้างเงินให้กับท่านงานสร้างเงินเงินสร้างงานนะคะ หรือแม้กระทั่งนักศึกษาเล่าเรียนก็เหมือนกันช่วงเดือนมกราคมนี้หากแม้นว่ามีการ สอบเทสข้อสอบอะไรประมาณนี้นะคะ ท่านก็สามารถที่จะสอบผ่านและได้เกรด เอ ดังที่ท่านตั้งใจอยากให้เป็นด้วย หรือท่านที่เรียนจบแล้วไปสมัครเข้าทำงาน ถ้าท่านไปสมัครเข้าทำงานภายในเดือน มกราคมนี้ ท่านจะประสบความสำเร็จก็จะมีคนรับท่านเข้าทำงานนะคะ หรือหากแม้นว่าท่าน ก่อนหน้านี้ก่อนเดือนมกราหมายถึงเมื่อปีที่ผ่านมาหากแม้นว่า ท่านไปสมัคร สอบ ทำงานเข้ารับราชการ ถ้าท่านเคยสอบผ่านข้อเขียนมาแล้วนะคะ ถ้าท่านเคยสอบผ่านข้อเขียนมาแล้ว แล้วมาเดือนมกรามีการสอบสัมภาษณ์ ถามว่าท่านจะสอบสัมภาษณ์ผ่านไหม คำตอบก็คือ ตามดวงชะตาของท่านนี้ หนุนนำท่านดีมากๆเลยนะคะ ถ้ามีเกณฑ์ว่าได้สอบสัมภาษณ์ในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้คำตอบคือท่านสอบผ่าน สอบผ่าน สัมภาษณ์แน่นอนนะคะ หรือหากแม้นว่าใครยังไม่ไปได้ได้สอบไอ้ข้อเขียน แต่ถ้ามีการสอบในช่วงเดือนมกรานี้ ถ้าประกาศผลมาในเดือนมกรานี้ท่านก็สอบผ่านข้อเขียนนะคะ ทีนี้ ก็เป็นว่าด้านการเรียนก็ดีนะคะ การเรียนก็ดี การงานก็ดี การงานท่านก็จะได้ ขั้นตำแหน่งที่ดีขึ้น หรือว่า ท่านก็จะได้ งานที่ดี ได้งานที่ดีขึ้นนะคะ ถ้าหากแม้นที่ผ่านมา หากแม้นว่างานที่ท่านทำนี้ มันอาจจะยังไม่ดีหรือไม่ได้ดั่งใจดั่งหวัง แต่พอมาเข้าสู่เดือนมกราคมนี้นะคะ ท่านก็จะได้งานที่มันได้ดั่งใจดั่งหวังนะคะ ได้งานที่ถูกใจนะคะ มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ หรือท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็เช่นกันในช่วงเดือน มกราคมนี้ ท่านจะมี คนมาหลั่งไหลมารับใช้บริการในธุรกิจการงานท่านมากมายเลย โอเค ด้านการงานก็ถือว่าชาวราศีพิจิกนี้ อยู่ในเกณฑ์ดี ต่อไปมาดูเรื่องแห่งการเงิน ด้านการเงินนี้ ชาวราศีก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเช่นกัน อาจจะเป็นเพราะกุศลผลบุญหนุนนำ หรือมีบุญนำมาแต่ชาติปางก่อน หรือท่านสร้างคุณงามความดีทำบุญทำทาน หรือว่าด้วยดวงชะตาของท่าน ที่ถูกกำหนดมา ในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ดวงชะตาของท่านในเรื่องการเงินนี้ดีมากนะคะ ท่านจะโชคดีในเรื่องแห่งการเงิน งานสร้างเงิน งานสร้างเงิน แล้วท่านก็ยังโชคดี เรื่องการเงินจาก ช่องทางอื่นๆอีกหลากหลายช่องทาง อย่างเช่นอาจจะมีคนเข้ามาดูแลอุปถัมภ์ค้ำจุนในเรื่องการเงิน หรือท่านอาจจะมีโชคลาภฟุกๆในเรื่องในด้านแห่งการเงิน เอาก็กล่าวโดยสรุปแล้ว งานดีเงินดี อันนี้ไม่เป็นทุกข์ยังไม่ปวดแปลบเลยนะ เงินงานไม่ได้ปวดแปลบตามที่พื้นฐานดวงกำหนดไว้ ท่านจะได้เป็นปลื้มได้โชคดีในด้านการงานและการเงินนะคะ โดยเฉพาะเรื่องการงานนี้ ที่เห็นชัดเจนเลยอะ หากแม้นว่าท่านต้องการในตำแหน่งที่สูงกว่าเดิมนะคะ ท่านก็จะได้ตำแหน่งงานที่สูงกว่าเดิม ได้ตำแหน่งงานสูง และตำแหน่งงานที่สูงนั้นก็จะเพิ่มเงินเดือนให้ท่านมากขึ้นนะคะ หากแม้ว่าใครทำงานรับราชการ อยากจะได้ตำตำแหน่งหน้าที่การงานที่สูงกว่า ที่สูงกว่าระดับที่ท่านเป็นอยู่ณเวลานี้ ดังนั้นหากแม้นว่าท่าน ต้องการท่านไปขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะมีความเมตตา แล้วก็ดูผลงานของท่าน ดูผลงานของท่านแล้วมันโอเค มัน มันดีอ่ะ ท่านสามารถทำงานดีโดยไม่มีที่ตำหนิ ดังนั้นท่านก็ได้ตำแหน่งที่ดีขึ้น ได้สูงขึ้นนะ จากเป็น ตำแหน่งต่ำก็จะได้เป็นตำแหน่งที่สูงขึ้นนะคะจะเป็นทำงานรับราชการเอ่ยจะเป็นทำงานบริษัทก็ได้นะคะหรือแม้กระทั่งคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว อาจากการงานที่ก่อนหน้านี้อาจจะยังไม่มีคนมา รับใช้มากมายนะคะ พอมาสู่เดือนมกราคมนี้ ก็จะมีคนหลั่งไหล มารับใช้งานท่านเยอะแยะเลยนะคะ มีท่านจะได้ดีมีชื่อเสียงมีคนบอกกล่าวในสินค้าธุรกิจของท่าน โอเคงานดีเงินดี ต่อไป มาดูเรื่องแห่งความรัก เรื่องแห่งความรักแล้วเนี่ย มันเหมือนกฎธรรมชาติเหมือนได้อย่างเสียอย่างนะคะ ดังนั้นกฎธรรมชาติได้อย่างก็คือการงานและการเงิน เสียอย่างก็คือความรักนะคะ ทีนี้แม่หมอจะกล่าวไว้ว่าทั้งความรักคนโสด และความรักของคนที่มีคู่มีครอบครัวนะคะ ทั้งสองอย่างเนี้ยไม่ว่าจะเป็นความรักคนโสดและไม่โสดก็แล้วแต่ ด้านความรักความผูกสัมพันธ์นี้ยังไม่แจ่มใสยังไม่โอเคเลยนะคะ ด้านความรักนี่แหละมันทำให้เราอึดอัดหงุดหงิดปวดแปลบในหัวใจนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความรักที่เป็น ครอบครัว เพราะว่า จะเป็นสามีหรือจะเป็นภรรยาก็ได้ จะมี ความลับต่อกัน จะมีความลับต่อกันจะไม่เปิดเผยความเป็นจริงซึ่งกันและกันให้ได้รับรู้ ดังนั้น ท่านที่มีครอบครัวอยู่แล้ว ขอให้ท่านนี้ หมายถึงว่าต้องเตรียมความพร้อมในด้าน จิตใจ ไม่ว่าปัญหาอะไรจะเกิดขึ้นก็ขอต้องยอม ก็ให้มันเกิดขึ้นไปนะคะ ก็มันก็แค่เป็นเฉพาะช่วงเดือนมกราเท่านั้นเอง นั่นก็คือภายในเดือนมกราคม อันนี้หมายถึงชีวิตคู่ครอบครัวนะคะ มันจะมีมือที่สามเข้ามา มือที่สาม <laughs> มือที่สามเข้ามา จะมีมือที่สามเอาความรักมาแทรกจะมีรักซ้อนซ่อนรักนะคะ จะมีรักซ้อนซ่อนรักซ่อนเงื่อนกันเอาไว้ ทีนี้พอมาถึงจังหวะหนึ่ง ความลับที่ปกปิดไว้ซึ่งกันและกันนั้น มันก็เกิดแดงขึ้นมา เมื่อมีความลับ แดงขึ้นมาแล้ว มันก็เลยทำให้ เจ้าชะตานี้มี ความทุกข์ ปวดแปรบในหัวใจมากๆเลย ดังนั้นท่านที่เป็นภรรยาบางที สามีของท่านก็อาจจะออกนอกลู่นอกทาง ไปมีกิ๊กอะไรเงี้ยเขาเรียกว่ากิ๊ก หรือที่ที่หนักไปกว่านั้น ก็อาจจะมีบ้านเล็กบ้านน้อยบ้านหนึ่งบ้านสองบ้านสามก็ได้นะคะมันจะเป็นในรูปแบบนี้ยิ่งทำให้ปวดแปลบมากเลย หรือบางที ในชีวิตครอบครัวภรรยาของท่านก็อาจจะมี ความรักแทรกเข้ามาด้วยก็เหมือนกันแหละบางคู่นะคะบางคู่ไม่ได้เหมาหมดทุกคู่ อาจจะมีความรักมาแทรกท่านก็ได้เมื่อเรื่องแดงออก เมื่อสามีรู้ ก็ปวดแปลบกันทั้งคู่นั่นแหละ เพราะฉะนั้น ในช่วงเดือนมกราคมนี้ สำหรับความรักคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้ว หากแม้นว่ามีรักใดเข้ามาแทรกทำให้เราต้องปวดแปลบหัวใจ ขอให้ท่านนี้ตรงจง ปล่อยวางนะคะมีวิธีเดียวที่แก้ปัญหาได้ก็คือนิ่งซะปล่อยวางซะ ไม่ต้องไปติดอกติดใจในเรื่องนั้น มีเรื่องงานมีเรื่องสร้างงานสร้างเงินก็ทำไปไม่ต้องไปติดอกติดใจในเรื่องนั้นถ้าเราไปเอ่อไปยุ่งไปมุ่งแต่เรื่องนั้นเรื่องเดียวแล้วมันมักจะทำให้เราเป็นทุกข์ นะปล่อยวางมันไปพอผ่านเดือนมกราคมไปแล้วเข้าสู่เดือนหน้าเดือนใหม่ สิ่งที่ทำให้เราปวดแสบในด้านแห่งความรักนี้มันก็จะหมดมันก็จะไม่มีความทุกข์อีกแล้วนะคะ ก็สำหรับความรักก็มีแค่นี้ต่อไปเรามาดูด้านเคราะห์ เรื่องเคราะห์นั้น จริงๆแล้วสุขภาพร่างกายของท่านนี้ ชาวราศีพิจิกก็ยังถือว่า ยังแข็งแรงดีอยู่นะคะ ยังแข็งแรงดีอยู่เพียงแต่ว่าท่านมี เคราะห์เล็กน้อยเคราะห์ทางใจนั่นคือ มีความ กังวล มีความปวดแปลบในหัวใจ กับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น แล้วทำให้ตัวท่านนี้รู้สึกว่ามันเซ็ง เซ็ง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 ในชีวิต นะคะ หรือบางคนที่เคยเจ็บไข้ได้ป่วยมาก่อนหน้านี้มีโรคภัยสารพัดโรคภัยเป็นโรคประจำตัว พอรักษาแล้วมันก็เดี๋ยวดีเดี๋ยวหายเดี๋ยวดีเดี๋ยวหายหรือหายจากโรคนี้ก็มาเป็นโรคใหม่เพิ่มเข้ามามัน ก็เป็นแบบโรคภัยไข้เจ็บมันยังทรงๆตัวอยู่แทนที่มันจะหายหมดโดยสิ้นเชิงอะไรเงี้ยมันก็ไม่หายหมดโดยสิ้นเชิงแต่ถามว่า มัน ร้ายแรงไหมคำตอบก็คือมันไม่ได้ร้ายแรงหรอกมันเลยมันทำให้เราทุกข์ ระทมทุกข์พอลุมๆก็คือรู้สึกว่าเซ็งในชีวิตมากเลยแหละ หนึ่งละเซ็งชีวิตในด้านความรักอันดับหนึ่งเลยนะปัญหา ปัญหาของท่านที่เกิดในราศีพิจิกก็คือ เรื่องแห่งความรักมันยังไม่ได้ดั่งใจดั่งหวัง ถึงแม้ว่าจะคนโสดจะมีคนมารักมาชอบมาจีบก็ตาม แต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วมันก็ยังไม่ได้ดั่งใจดั่งหวัง มันยังลงตัวไม่ได้ ยังลงเอยไม่ได้นะคะ ก็ได้แต่แค่รัก ถ้ารักอย่างเดียวนะได้นะคะ แต่ถ้าจะไปมุ่งหวังให้มันมั่นคงในอนาคตเนี่ยก็คงไม่ได้นะคะ ทีนี้กล่าวโดยสรุปแล้ว สิ่งหนึ่งที่ดีสำหรับท่านที่เกิดในราศีพิจิกก็คือ ท่านจะประสบความสำเร็จดีเยี่ยมเลยได้เฉลิมฉลองในเรื่อง การงาน การเงิน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การงาน หากแม้นว่าท่านมีการสอบแข่งขันการงาน จะเป็นทำงานรับราชการหรือ ทำงานสมัครเข้าทำงาน บริษัทองค์กรห้างร้านอะไรก็แล้วแต่หรือทำงานธุรกิจส่วนตัวนะ ท่านจะได้เป็นปลื้มในผลงานมากเลยจะได้ไปปลื้มจะชวนจะม่วนชื่นจะชื่นอกชื่นใจชื่นบานเบิกบาน จิตใจดีมากๆเลยจะได้เฉลิมฉลอง บางคนก็ สอบทำงานเข้ารับราชการได้ก็มีการได้เฉลิมฉลองจัดงานเลี้ยงเฉลิมฉลองอะไรนี้ หรือบางคนได้ตำแหน่งที่ต้องการที่มันสูงกว่าเดิมก็จัดการเฉลิมฉลองกันเพราะว่าเป็นปลื้มปิติอย่างนี้นะคะนี่คือใบความสรุปในราศีพิจิก แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหาก็แม่หมอบอกกล่าวนั่นแหละคือความรักมันยังทำให้ท่านนี้ เซ็งๆอยู่ ก็ช่างมันเถอะ ปล่อยวางไปเถอะแค่เดือนเดียวนะคะ โอเค สำหรับท่านที่เกิดในราศีพิจิกนี้ แม่หมอขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ และการตรวจเช็คดูดวงชะตานี้แม่หมอจะดูแบบภาพรวมๆนะคะ แม่หมอจะไม่ได้เจาะดูดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ และถ้าหากแม้นว่า ใครต้องการที่จะมาตรวจเช็คดวงชะตา เป็นดวงชะตาของเราโดยแท้จริงโดยตรงแล้ว ขอให้ท่านมาดูดวงชะตากับแม่หมอที่บ้านนี้นะคะ เพราะว่า ถ้าท่านมา ดวงชะตากับแม่หมอที่บ้าน แม่หมอจะเอาวันเดือนปีเกิดของท่านนี้ มารวมกันกับไพ่ทั้งสองชุดนี้คือไพ่ทารอตและไพ่เรือนมองนี้ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ก็เปิดทางแสงสว่างให้ท่านนี้ ได้มี sixth sense อันแรงกล้ามีญาณสัมผัสพิเศษกับครูบาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลือกไพ่ใบที่เป็นดวงของท่านที่แม่นยำฉมังยิ่งนักนะคะ หรือหากแม้นว่า เราไม่สะดวกมาดูกับแม่หมอที่บ้านเพราะว่าอยู่ห่างไกลกัน เราก็ดูกันทางออนไลน์ก็ได้นะคะ ดูกันทางออนไลน์โดยแม่หมอก็จะเปิดกล้องวิดีโอ แล้วก็วันเดือนปีเกิดท่านนี้มารวมกันกับไพ่ แล้วท่านก็จะได้มี sixth sense มีญาณสัมผัสพิเศษ เลือกไพ่ใบที่เป็นดวงของท่านได้แม่นยำฉมังนะคะ แต่ถ้ามาดูกับดวงกับแม่หมอที่บ้าน หรือว่าดูทางออนไลน์ อันนี้แม่หมอคิดค่าครูนะคะ บอกไว้ก่อน แต่ถ้าท่านไม่สะดวก มาดูกับแม่หมอไม่สะดวกมาดูทางออนไลน์ ท่านก็เข้ามารับชมคลิปวิดีโอที่แม่หมอเอาลงไว้ YouTube นี่แหละ และมาเป็น เอฟ ซี ประจำกับแม่หมอนะคะ แล้วท่านก็จะไม่ได้พลาดโอกาส ถ้าเข้ามาดูคลิปวิดีโอกับแม่หมอที่ YouTube นี้ ท่านจะไม่ได้เสียเงินเลยแม้แต่บาทเดียวสลึงเดียว ถ้าท่านมาเป็น เอฟ ซี แล้ว กด Subscribe ให้แม่หมอเรียบร้อยแล้ว หากท่านอยากจะให้แม่หมอตรวจเช็คดวงชะตาให้ ท่านก็เขียนถามมาได้นะคะ คอมเมนต์เขียนถามมา อันนี้แม่หมอไม่คิดตังค์นะคะ ไม่คิดดูให้ฟรีนะคะ โดยท่านบอกวัน วันเกิด หมายถึงว่าเกิดวันที่เท่าไหร่ เกิดเดือนอะไร เกิดพศอะไร แล้วตั้งคำถามมาไม่ใช่ว่าบอกเฉพาะว่าเกิดวันที่เท่านี้เดือนนี้ปีนี้ไม่ใช่เขียนมาแค่นี้นะคะ ท่านต้องถามด้วยว่า <coughs> ท่านอยากจะให้แม่หมอนี้ ตอบคำถามในเรื่องอะไร เรื่องงานหรือเรื่องเงินหรือเรื่องความรัก หมายถึงให้ตอบในคำถามที่ท่านเป็นปัญหานั่นแหละ ว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นนี้มันจะต่อไปมันจะเป็นยังไงลงเอยแบบไหนจะดีหรือไม่ดีอะไรอย่างนี้ ประมาณนี้นะคะ <coughs> ขอโทษค่ะ โอเค เมื่อท่านเข้าใจดีแล้วนะคะ แม่หมอก็จะขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้ อย่าลืมแม่หมอให้เบอร์โทรไว้ตรงนี้นะคะ โทรมาก่อนนะคะ ถ้าหากแม้ว่าใครอยากจะปรึกษาเรื่องโชคชะตาหรือว่าจะมาดูดวงชะตานะคะ และ หากใคร ต้องการดูดวงก็โทรมาก่อนนะคะ แม่หมอจะเปิดช่วงช่วงบ่ายไปถึงสี่ทุ่มนะคะ แม่หมอก็จะขอลาไปก่อนและก่อนจะอยากไป แม่หมอก็จะขออวยพรให้ท่านทุกท่านทั้งคนไทยและคนต่างประเทศ จงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขทั้งใจและกายตลอดไปตลอดกาลเริ่มปีใหม่นี้ขอให้มีแต่สิ่งใหม่ๆ สิ่งที่ดีๆเข้าสู่ชีวิตของท่าน ขอให้ท่านจงพ้นจากทุกข์จากโศกพ้นจากโรคจากภัย ขอให้ท่านจงพ้นจากเสนียดจังไรทั้งหลายด้วยเทอญ สาธุเพียง โอเค และแม่หมอขอขอบคุณท่านมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ Thank you so much.